มากกี้ร่วมงานแต่งเพื่อนเกิดเป็นประเด็นดราม่าอีกครั้งแล้วล่ะคะ หลังจากมีภาพของนางเอกสาวมากกี้ราศีโผล่ร่วมงานแต่งของเซเลบสาวผะเพื่อน ชุติมนต์สกุลไทยกับแฟนหนุ่มเต้สุรัตน์เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา เพราะว่าหลายคนเองก็สงสัยและออกมาตั้งคำถาม เพราะว่าก่อนหน้านี้ เจ้าตัวและแฟนหนุ่มปักภัสรกรก็ได้พาลูกๆไปเที่ยวที่สเปน แถมก่อนหน้านี้ก็ยังคงลงรูปเหมือนอยู่ต่างประเทศกันตามปกติ งานนี้หลังจากที่มีภาพโผล่ออกมางานแต่งก็ทำให้ชาวเน็ตหลายคนตั้งคำถาม กลับมาจากต่างประเทศไม่ต้องกักตัวหรอ ถึงกับมองว่าทำไมถึงในงานแต่งไม่มีการสวมหน้ากากอนามัยกันแล้ว ซึ่งเรื่องนี้ก็ทำให้หลายคนเดือดมากเลยล่ะค่ะ เพราะว่าถ้ามองว่ามีการระบาดขึ้นมาคนอื่นก็ต้องเดือดร้อนอีก เอาเป็นว่าจะเป็นยังไงกันบ้างเราไปอ่านกันเลยดีกว่าค่ะ มากกี้นางเลิศนะลงรูปและสตอรี่ยังว่าอยู่ต่างประเทศ แต่โผล่มางานแต่งที่กทมแบบเงียบๆไม่เห็นกักตัวอ๋อเลิศพอยไม่เกี่ยวกับวัคซีนอะไรหรอกนี่มองไปว่าทำไมถึงไม่ใส่แมสกันวะ งานแต่งก็ไม่ใช่งานเล่นๆนะ เท่าที่ไปเผือกมา ส่วนเรื่องของมากกี้นางก็ปังกรุบอยู่หลังคอนเทนต์ว่าตัวเองยังอยู่ต่างประเทศ แต่กลับมาไทยงานแต่งอีลิทสกุลไทยเงียบๆกักตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้เออเลิศดีมึงเสื่อมชิบหาย อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะพระเพื่อน plan พันแต่งงานกันมานานมากๆแล้ว เขาก็ฉีดแอสตราเซเนกากันตามปกติทุกอย่าง ส่วนเรื่องคนอื่นก็ตามนั้นจ้า กูก็งงหนึ่งกลุ่มว่ามากรีมาโผล่ได้ไงไม่ต้องกักตัวหรอ งานนี้ชาวเน็ตก็ออกมาวิจารณ์กันสนั่นเลยละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ รวมถึงเรื่องที่ไม่สวมแมส เอาเป็นว่าตรงนี้ก็รอให้สาวมากกี้ออกมาตอบเองดีกว่าเนอะว่าจริงๆแล้วกลับมาแต่สเปนตั้งแต่วันไหนกันแน่ และมีการกักตัวรวมถึงฉีดวัคซีนก็เป็นยังไงบ้างแล้ว เพราะว่าสาวมากกี้นั้นอาจจะปฏิบัติตัวถูกต้องตามกฎเอาเป็นว่าเรื่องนี้อย่าเพิ่งตัดสินใจแล้วรอให้เจ้าตัวเป็นคนชี้แจงดีกว่าเนอะเชื่อว่าอีกไม่นานก็คงจะออกมาได้มาแจงกันแล้วแหละค่ะ